นี่เพื่อนๆมะเขือเทศยายเริ่มมาแล้ว อันนี้พันธุ์มาจากเยอรมันนะคะ ที่มันออกหวานอร่อยนะพันธุ์อะไรไม่รู้พันธุ์เชอรี่หรือพันธุ์อะไร ราชินีหรืออะไรยายก็ไม่รู้นะ นี่เริ่มมาแล้วโอ้ในสวนที่ยายไปเก็บผักวันนั้น เนี่ยปลายเดือนนี้เขาให้เก็บนะ แพงเพื่อนๆกิโลหลายตังค์อยู่นะ รู้แต่ว่าแพงแต่จำไม่ได้ราคาต้องไปดู นี่ อันนี้อยากจากเมล็ด เห็นไหมล่อแร่ล่อแร่เล็กๆ ที่มันจะตายแลไม่ตายแลอย่ามาปลูกสวย ปีนี้ไม่ได้เอาแขนงมาด้วย ปีที่แล้วแขนงมาด้วยได้กินแล้ว เนี่ยเดี๋ยวปีหน้ารอดูใหม่เนี่ยแขนงยายตัดออกเมื่อกี้นี่ เอาไปจิ้มไว้ในดินมันก็ขึ้นแล้วนี่ แขนงยังไงอะนี่นี่นี่ ตัวนี้นี่ ยายตัดออก จะนี่ก็เอาไว้บ้าง จะตัดออกหมดก็เสียดายอยู่เมืองนอกยายตัดออกหมดนะ มะระก็ออกลูกแล้วเด้อ ว่าจะเด็ดยอดไปกินไม่ได้ในวันนี้ดูก่อน นี่ดูดิ ตำน้ำพริกปลาทูไว้กินเบื่อ กินเบื่อยังไม่ได้กินเลยปีนี้ดูยอดอวบๆมากเลย นี่ ขึ้นเองนะคะมะระขึ้นเองนี่ เต็มไปในยอดก็อวบๆอยู่เมืองนอกกินจนอิ่มเลยปีนี้ดูดิยอดอวบๆน่ากินนะเก็บไปกินกับลาบเนาะ นี่นี่ ซุกินีก็เริ่มโตแล้วนะคะสุกินีสีเหลืองสู้สีเขียวไม่ได้เลย นี่นายายจะถอนหญ้าไอ้ถอนผักอันเก่าออกจะเอาสุกินีมาปลูกไว้ให้เยอะๆเอาไว้ให้ จิ้งหรีดเอาใบมันไว้ให้จิ้งหรีด เนาะ นายายจะถอนทิ้งให้หมดเลยไม่มีใครเอาไปปลูกแล้วนี่ แมลงเริ่มกินแล้ว ผักเคล ใบมันเริ่มแหว่งแล้วเดี๋ยวจะขุดขุดขุดทิ้งแล้วก็ ปลูกใหม่ เอาสุกินีเอาอะไรมาปลูกเอาใบมันไว้ให้จิ้งหรีด เนาะ หอมก็เริ่มแก่แล้วนี่เอาเดี๋ยวจะเอาพันไว้ ถอนตากแดดเอาไว้ปลูกใหม่ นี่รอให้ใบมันตายก่อนนี่เห็นไหม หอม ต้นหอมไม่ใช่หอมแดงดูอันนั้นรดเท่าไหร่ก็ไม่ไหวแล้วอากาศมันร้อนเนาะ ดูต้นมะละกอสวย นี่มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศนี่ก็ดูดิ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะดู อะไรมันมากินมันเน่านี่อันนี้ขึ้นเองมะเขือเทศสีดาแล้วมั้งนี่ ไม่เหมือนเมืองนอกเลยนะ ที่จะปลูกได้กินง่ายๆ สูงมากเลยยายมาผูกเมื่อเช้า มันสูง อันนี้ก็เริ่มแล้วนี่ เราจะพา เริ่มจะมีหัวแล้ว โคราบี ผักเคล อันนี้น่าจะคาโลนาติดมาเพื่อนๆ นี่ น่าจะคาโลนาเมล็ดมันติดมาด้วย อันนี้ผักเคล อันนี้ปลูกแบบไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ คือขุดๆถมๆเหมือนเมืองนอกเลยนะ จริงๆอยู่เมืองไทยมันก็จะปลูกยากหน่อยที่เขาปลูกผักเคลที่เขาใส่ในกระถางให้ดินมันร่วนๆใส่ปุ๋ยหมักอะไรอย่างนี้นะ แต่ยายแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลองดู นะ สวยด้วย ดูอันนี้ ออกดอกสวยมากเลยเพื่อนๆ จริงๆมันก็ออกดอกเยอะนะ เมื่อเช้ายายคลุมสระว่ายน้ำเมื่อเช้ามันลมมันเย็น มีหลายลูกนะ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกนี่ จริงๆมันก็ไปแต่ต้นมันไม่ค่อยสวย สุกินีนะคะ สุกินี เราจะถอนออกให้หมดเลย เห็นไหม เนี่ยปลูกทีหลัง ขนาดปลูกทีหลังมันยังใบมันเกรินๆเลย ไอ้ เรดิชนะ ดู อากาศมันร้อนแล้ว มันก็ปลูกไม่ได้เหมือนตอนอากาศหนาวๆเนาะ ลูกยังเล็กๆแต่ดูใบ ขนาดรดน้ำทุกวันนะ รู้เลยว่าอากาศมันร้อน เสียดาย ปีนี้ มะเขือเทศ ช้าไป ปกติกินสลัดหมดก็จะกินมะเขือเทศต่อ เฮ้ย ผีเสื้อ ไอ้นี่นี่ เฮ้ย นี่ฟักทอง มาดูฟักทอง ออกดอกแล้ว เห็นมีลูกอยู่ลูกนึง อยากให้ชิม อยากให้มันติดลูก อยากให้ คนไทยได้ชิมว่ามันเหนียว นี่ ลูกเล็กๆ ดีนะ ลูกเล็กๆ มัน กินทีเดียวก็ อะไรนะ แกง เก็บมาแกงทีเดียวก็ อิ่มนะ จะได้ไม่ต้องเหลือ นี่ ตรงนี้ก็เห็นมีอยู่ ยังเช้าๆอยู่อากาศก็ร้อนๆนี่มันแก่แล้วกินไม่ทันนี่ยายจะแกะหักออกแล้วไปเอาไปให้จิ้งหรีดกินเราก็ขุดขุดขุดแล้วก็เอามาหว่านใหม่ เนาะ กินไม่ทัน แบ่งจิ้งหรีดกิน เลยมาดูขนุนหน่อย สระว่ายน้ำไว้ละ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นึกว่าลมแรงไม่แรง นี่น่าจะได้กินก่อนยายอันสูงอยู่อุ้ยอันสูงใหญ่อู้น่าจะใกล้จะสุกแล้ว ดูตามันเฮ้ยได้กินก่อนกลับเมืองไทยไอ้เมืองนอกแน่เลยนี่ ดูตามันห่างๆ โอ้โหสองลูกนี่น่าจะไล่เลียกัน เฮ้ย ยังไม่แก่เท่าไหร่หรอกแต่ข้างบนมองไปแก่แล้ว เริ่มแก่แล้วข้างบน จะเก็บได้ยังไงเนาะข้างบน นู่นเห็นไหม สี่ลูก <laughs> ต้องเก็บตอนยังไม่แก่แล้วมาบ่มไว้ ไม่ไกลแล้วแหละลูกนี่นี่ ตามันเริ่มห่าง อุ้ยอุ้ยอันนี้หรือว่า ไม่ใช่หรอกอันนี้ทำไมบีบมันนิ่มๆเลยวะ ดมดูก่อนนี่เดี๋ยวขอดมดูก่อนดิ ยังนึกว่าสุกแล้ว ยังหรอก โอ้ โห ออกเยอะมากเลย วันเดียวได้เนี่ย อากาศมันหนาวดู อันนี้ของพ่อยายอันนี้ บ้านยาย ของพ่อยาย อันนี้ของคนอื่น ของคนอื่นอยู่หน้าบ้านพ่อยาย ส่วนด้านโน้น ที่ยายซื้อ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ต้นมันแก่แล้วแหละแต่ว่าเสียดายดินมันอยู่ใกล้ๆบ้านนะ ต้นมันแก่แล้ว อยากจะพาไปดูลูกชายยายเป็นคนกรีด ดูใบยางมันร่วง นี่ ต้นมันแก่แล้วยางมันไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย ไม่ได้กรีดแล้วมั้งเมื่อคืน พักวันพักหรือเปล่า นู่นอยู่ด้านนู้นไปถึงนู่น14 ไร่เพื่อนๆ ไม่ออกแล้วไม่ต้องกรีดแล้ว มันแล้งแล้วแหละเพื่อนๆ ใบมันร่วงหมดแล้ว